สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ขณะนี้เป็นการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนเกือบทั้งหมดและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลให้มีผู้ป่วยอาการรุนแรงเพิ่มขึ้นนายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าจากฉากทัศน์ประเมินสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาถือว่าน่าเป็นห่วงดูจากเส้นกราฟผู้ป่วยปอดอักเสบและใส่ท่อช่วยหายใจที่ขยับเพิ่มขึ้นมีโอกาสเป็นฉากทัศน์ที่จำลองสถานการณ์กรณีรุนแรงที่สุดจึงจำเป็นต้องเข้มงวดมาตรการทั้งหมดรวมทั้งการฉีดวัคซีนจะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ทำให้ผู้ป่วยปอดอักเสบและใส่ท่อช่วยหายใจไม่มากเกินศักยภาพของระบบการรักษาพยาบาลคาดว่าจุดสูงสุดของการแพร่ระบาดที่ทำให้ผู้ป่วยอาการรุนแรงน่าจะอยู่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้และแนวโน้มผู้ติดเชื้อรายใหม่มีโอกาสสูงสุดวันละประมาณ ห้าหมื่น รายในช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้หากไม่สามารถเข้มงวดมาตรการป้องกันโรคส่วนบุคคลได้แต่เชื่อว่าจากประสบการณ์และความร่วมมือร่วมใจของทุกคนจะช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายได้
ถ้าดูจากอัตราการเพิ่มของผู้ติดเชื้อในประเทศไทย สูงสุดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่ารายในช่วงประมาณหลังสงกรานต์นะครับ อยู่ตรงแถวๆวันที่ สิบเก้า เมษายน ถ้าหากเราไม่สามารถที่จะคงมาตรการที่เข้มงวดเช่นการสวมหน้ากากการป้องกันตนเองและไม่ลดพฤติกรรมเสี่ยงก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากกว่า ห้าหมื่น รายต่อวันขึ้นไปอีก สอง เท่านะครับ เชื่อว่าจากประสบการณ์ของประชาชนสามารถร่วมมือร่วมใจด้วยการยกระดับมาตรการในการจะป้องกันการแพร่เชื้อ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ที่เพิ่มขึ้นและยังต้องการเข้าสู่ระบบการรักษาทำให้รัฐบาลต้องปรับการดูแลรักษาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขอให้ประชาชนมั่นใจระบบการรักษาภายใต้โครงการขยายบริการเจอแจกจบที่รองรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวหรือที่อาการไม่รุนแรงได้อย่างทั่วถึงเพราะเมื่อเข้าสู่ระบบผู้ป่วยนอกทุกคนจะถูกบันทึกเข้าไปอยู่ในระบบบริการและจะได้รับการดูแลรักษาพยาบาลอย่างเหมาะสมสอดคล้องกับอาการของผู้ป่วยแต่ละรายพร้อมย้ำให้ทุกจังหวัดและหน่วยงานในพื้นที่เร่งสร้างความรับรู้ให้ชัดเจนเกี่ยวกับการเข้าถึงระบบการรักษาและการเตรียมความพร้อมต่างๆรองรับผู้ป่วยในแต่ละกลุ่มอาการทั้งในส่วนของการรักษาที่บ้านหรือ เอช ไอ และรักษาในชุมชนหรือ ซี ไอ รวมทั้งรักษาที่โรงพยาบาลเพื่อประชาชนจะได้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องเหมาะสมด้านทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.กล่าวว่าได้ปรับระบบสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ โดยเพิ่ม สามพัน คู่สาย เพิ่มเจ้าหน้าที่รับสาย เพิ่มช่องทางการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์และ ไลน์ แอท เอ็น เอช เอส โอ รวมถึงเพิ่มจิตอาสาเข้ามาช่วยตอบปัญหา จากเดิมที่มีผู้ตกค้างรอสายกว่าครึ่ง ขณะนี้เหลือคงค้างประมาณหนึ่งในสี่ แต่เจ้าหน้าที่พยายามทยอยโทรกลับนอกจากนี้ยังได้มีความร่วมมือจากเหล่าทัพเข้ามาร่วมเพิ่มอีก สองร้อย คู่สาย เชื่อว่าสถานการณ์ผู้ตกค้างจะลดลงเรื่อยๆ นอกจากนี้ยังได้เพิ่มบริการให้ผู้ป่วยอาการน้อย และไม่มีภาวะเสี่ยง สามารถเข้ารักษาในระบบผู้ป่วยนอกหรือ โอ พี ดี โดยสามารถติดต่อเข้ารับบริการที่หน่วยบริการตามสิทธิ และสถานพยาบาลที่ร่วมในระบบได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นฤมล อุดมพร รายงาน